เทพดาวหลิวแห่งสำนักใต้ ประทับทรงเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2527 ประทับทรงเพื่อโปรดมวลมนุษย์ ไร้สิ้นสุดหน้าที่ถ่ายทอดธรรม กอบกู้เหล่าหลงผิดกิเลสนำ เมื่อหมดกรรมนั่นแลลุนิพพาน เราได้รับพระราชโองการให้ประทับทรงลิขิตหนังสือท่องอเวจี มีหน้าที่รับผิดชอบการถ่ายทอดสดไกลนับพันลี้ โดยเขียนในสิ่งที่พระจี้กงและนักทรงนายซิวเซิงได้พบได้เห็นได้ยิน บรรยายเป็นสำนวนที่อ่านเข้าใจง่าย แม้จะมีการเจือทัศนียภาพอันน่าสยดสยองบ้าง ก็จะจดบันทึกลงทั้งหมด ดังนั้นช่วงเวลาที่เราประทับทรงลิขิตอยู่ ก็จะรวมอยู่กับเหล่าสานุศิษย์เพื่อให้กำลังใจกัน และในช่วงที่เราประทับทรงเขียนหนังสืออยู่ เรายังมีภาระหน้าที่ต้องควบคุมดูแลสำนักอีกด้วย ฉะนั้นในระหว่างที่กำลังเข้าทรงกันอยู่ ภายในสำนักห้ามมีการพูดคุย ส่งเสียงดังอย่างเด็ดขาด ผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องถูกลงโทษสถานหนัก หวังว่าทุกคนคงเข้าใจ ทว่าทำผิดย่อมถูกลงโทษ เมื่อมีความชอบย่อมมีบำเหน็จ เมื่อหนังสือสำเร็จแล้ว เราจะรายงานสวรรค์เบื้องบน ตามระยะเวลาปฏิบัติกิจของสานุศิษย์ทุกคน เพื่อบำเหน็จความดีความชอบโดยทั่วหน้ากันต่อไป คำนำ เทพเจ้าหุนหยวน ประทับทรงเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2527 สมัยโบราณยุคแรก เดิมทีจิตใจคนดีงามบริสุทธิ์ ตราบกระทั่งสมัยโบราณยุคกลาง จิตใจคนจึงค่อยๆแปรเปลี่ยนไปทางมุ่งแสวงหาลาภยศสรรเสริญ ดังเช่นยุคปัจจุบันที่ทุกคนต่างแสวงหาทุกวิถีทาง เพื่อสนองตัณหาตนเอง เช่นอาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย ทำให้สังคมเกิดบรรยากาศแห่งความระหวาดระแวง ธุรกิจทุกอย่างล้วนมุ่งหากำไรและผลประโยชน์ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่การใช้กลวิธีผิดกฎหมายต่างๆก็ไม่ละเว้น โดยเฉพาะทางกามโลกีถึงกับยอมลงทุนก้อนใหญ่เพื่อประกอบการ อันยังส่งผลให้ศีลธรรมจรรยาเสื่อมทรามลง บัดนี้สำนักเสี่ยงเทียนโดยพระจี้กงได้นำนายซิวเซิง ซึ่งได้รับพระราชโองการให้ลิขิตหนังสือท่องอเวจี ไปถึงชั้นธรณี เพื่อสัมภาษณ์และชมสภาพของผู้ก่อกรรมชั่วร้ายแรง เพื่อเตือนสติชาวโลกว่า อย่าได้สร้างกรรมทำชั่ว มิเช่นนั้น ภายภาคหน้าเมื่อต้องตกนรกอเวจี สำนึกได้ก็สายเสียแล้ว หวังว่าชาวโลกเมื่อได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว คงสามารถรีบกลับตัวใหม่โดยเร็ว เพื่อหลีกเลี่ยงการตกสู่ห้วงเหวลึก อันไม่มีวันได้ผุดได้เกิดอีก พระราชโองการเง็กเซียนฮ่องเต้ ประธานสำนักทรง เมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2537 บัดนี้พระราชโองการพระเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้จวนจะถึงแล้ว ให้เจ้าพระภูมิท้องที่ไปคอยต้อนรับเหนือเมือง10 ลี้ เจ้าพระภูมิเขตไปคอยต้อนรับเหนือเมือง5 ลี้ ส่วนเทพที่เหลือและสานุศิษย์ทุกคนให้ตั้งแถวคอยรับเสด็จด้วยความสงบ เทพมหาอมาตย์ศรีประทับทรง อัญเชิญราชโองการประกาศทั่ว มนุษย์ชั่วมีแฝงทุกแห่งหน ตีแผ่ขุมอเวจีที่มืดมน เทพแปลคนน้อมรับพระบัญชา บัดนี้เราได้อัญเชิญพระราชโองการจากพระเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้มาถึงแล้ว ให้ทุกคนและเทพพรหมทุกองค์จงคุกเข่ารับพระราชโองการ บรมราชโองการใจความว่า ข้าสถิตบนสวงสวรรค์ ใจข้ารำลึกถึงมวลมนุษย์ตลอดเวลา สังคมโลกยุคปัจจุบัน จิตใจผู้คนไม่เหมือนดังเก่าก่อน ชายไม่ปฏิบัติตามสายสัมพันธ์หลักสาม หญิงไม่รักษาคุณธรรมแม่บ้านสี่ ศีลธรรมจรรยาเสื่อมทราม ทุกแห่งหนเต็มไปด้วยวังวนแห่งความชั่วร้าย ยังดีที่มีสำนักธรรมเสี่ยงเทียน แห่งเมืองไถจง ได้รับราชโองการให้ทำการทรงลิขิตประกาศธรรม ซึ่งเหล่าสานุศิษย์ต่างก็เข้าใจสวรรค์เบื้องบน ต่างปฏิบัติภารกิจอย่างจริงจัง บัดนี้นายสิวเซิง ผู้มีปณิธานเมตตาธรรม ประสงค์เปิดเผยรูปโฉมอันแท้จริงของนรกอเวจี เมื่อข้าทราบก็รู้สึกปิติยินดียิ่งนัก จึงได้มีบัญชาให้พระจี้กงนำนายซิวเซิงไปท่องตะเวนนรกอเวจี เพื่อชมสภาพการอันแท้จริงด้วยตนเอง โดยให้เทพเจ้าดาวหลิวเป็นผู้ทรงลิขิตถ่ายทอดสด ตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ว่าท่องอเวจี หลังจากได้รับพระราชโองการนี้แล้ว เมื่อถึงกำหนดเวลาประทับทรง ขอให้เหล่าสานุศิษย์ของสำนักเสี่ยงเทียน จงร่วมมือกับเหล่าเทพพรหมปฏิบัติตามราชโองการอย่างเคร่งครัด เมื่องานสำเร็จจะมีบำเหน็จความดีความชอบแก่ทุกคน ประกาศเลขาสำนักเง็กเซียนฮ่องเต้ประทับทรง 1. หนังสือเล่มนี้ได้เขียนขึ้น โดยพระราชโองการจากพระเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ แม้ว่าสำนวนลีลาการเขียนจะเป็นภาษาชาวบ้าน แต่เนื้อหาสาระล้วนเป็นสัจธรรม เป็นคัมภีร์อันวิเศษล้ำเลิศในการบำเพ็ญขัดเกลาอบรมจิตใจ เพื่อรู้แจ้งในธรรม และเป็นอุทาหรณ์เตือนสติ เตือนใจชาวโลกเป็นอย่างดี 2. ถ้าหนังสือมีคำผิด ซึ่งเป็นความผิดพลาดของการคัดลอก ผู้อ่านจงอย่าลบหลู่ดูแคลน 3. หนังสือเล่มนี้สำเร็จขึ้นได้ด้วยความมานะ วิริยะ อุตสาหะของเหล่าทวยเทพพรหมร่วมกับมนุษย์ เนื้อหาสาระล้วนเป็นการเปิดเผยความเร้นลับของขุมนรกอเวจี ถือเสมือนเป็นหนึ่งเสียงระฆังเตือนภัยให้แก่ชาวโลก ขอทุกคนจงทนุถนอมรักษาไว้ให้จงดี 4. ผู้ใดหวังอายุยืนยาว ลาภยศ หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ล้างบาป สร้างบุญกุศล ไถ่บาป ให้แก่บรรพบุรุษ ให้พ้นจากอบายภูมิ สู่สุคติแดนสวรรค์ ให้จุดธูปอธิษฐานว่า จะพิมพ์แจกหนังสือเล่มนี้ ต่อหน้าพระพุทธรูป เทวรูป ในศาลเจ้า พระเจ้าเตาไฟ หรือที่กลางแจ้ง ย่อมได้สมหวังตามปรารถนา 5. หนังสือเล่มนี้ไม่ว่าจะอยู่ณแห่งหนใด จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยพิทักษ์รักษา เมื่ออ่านเสร็จต้องวางไว้ในที่สะอาด หรือส่งแจกต่อไปแก่ญาติมิตร ถ้าหากเจตนาทิ้งขว้าง หรือฉีกทำลาย เป็นบาปหนักหนา ต้องตกนรกหมกไหม้ ขอให้ทุกคนถึงสังวร คำนำพระอรหันต์จี้กง ประทับทรงเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2527 ยุคปัจจุบันนี้ผู้คนต่างถูกครอบงำโดยกิเลส ตัณหาอุปทาน เกิดการเข่นฆ่า ลักทรัพย์ ผิดในกาม พูดเท็จ เสพสุราไม่เว้นแต่ละวัน ทุกครั้งเห็นโลกมายานี้ เกิดทัศนียภาพดังกล่าว ทำให้ใจอาตมาไม่อาจนิ่งดูดายอยู่ได้ ดังนั้นอาตมาจึงได้ปรากฏกายณที่นี่อีกครั้ง แม้จะยากลำบากอย่างไรก็ยินดี เพื่อเป็นการปูพื้นญาณและชี้นำมวลมนุษย์ให้ใฝ่หาธรรมะขัดเกลาจิตใจ ทว่ามนุษย์ต่างไม่ยอมปลดปลง ไม่ยอมปล่อยวางจากลาภยศสรรเสริญ โดยมักจะมุ่งแสวงหาเพื่อการเสพสุขเพียงเล็กๆน้อยๆชั่วครู่ยาม แต่เป็นการสร้างบาปกรรมอันเลวร้าย ซึ่งจะต้องทำให้ตกนรกอเวจี ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ในวันนี้อาตมาได้รับพระราชโองการอีกครั้ง ให้นำนายซิวเซิงลูกศิษย์ลงไปถึงขุมนรกอเวจี เพื่อสัมผัสและบันทึกการโอดครวญอันน่าเวทนาของเหล่าวิญญาณบาปด้วยตนเอง เพื่อเป็นกระจกเงาและเป็นอุทาหรณ์เตือนสติเตือนใจแก่ชาวโลก อาตมาหวังว่าเมื่อหนังสือเล่มนี้เขียนเสร็จแล้ว คงจะสามารถปลุกใจชาวโลกให้ตื่นจากอวิชชาความไม่รู้ และทิ้งความชั่วร้าย หวนกลับคืนสู่ความดีงาม ไม่ดื้อรั้นหลงผิดอีก หากยังทำแต่ความชั่วร้าย อันเป็นการสร้างเชื้อแห่งภัยพิบัติ วันหนึ่งคงต้องถูกจองจำอยู่ในนรกอเวจีตลอดกาล ซึ่งเป็นความทุกข์ทรมานอันสุดจะบรรยาย ซึ่งเมื่อถึงกาลนั้นก็สายเกินกว่าจะแก้ไขเสียแล้ว บัดนี้ก่อนที่จะลิขิตหนังสือท่องนรกอเวจี จึงได้เขียนคำนำไว้ ณ ที่นี้ เจริญพร คำนำพระโพธิสัตว์กวนอิม ประทับทรงเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2527 มนุษย์หาใช่เทวดา ผู้ใดเล่าไม่เคยทำผิด หากรู้แก้ไขสิ่งผิดนั่นสิ คือยอดความดี นี่คือวจีอมตะในการส่งเสริมชาวโลก ให้มีความกล้าหาญแก้ไขปรับปรุงตัวใหม่ เพราะโลกแห่งโลกีทุกแห่งหน เต็มไปด้วยหลุมดักแห่งสุรานารี สมบัติ โมหะ ทำให้ผู้คนหมดหนทางเหนี่ยวรั้งใจตนในการทำความชั่ว ชีวิตไร้จุดหมายปลายทาง ทุกสังคมเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความรุนแรง บัดนี้สำนักเสี่ยงเทียนได้รับพระราชโองการให้ลิขิตหนังสือ โดยพระจีกงนำคนทรงลงไปถึงนรกอเวจี สัมผัสผู้สร้างกรรมหนักบาปมหันต์ ให้พวกเขาเหล่านั้นเปิดเผยความรู้สึกแห่งความทุกข์ทรมาน ให้ชาวโลกรู้ซึ้งเกี่ยวกับนรกอเวจี 18 ชั้น ว่าเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องแต่งสรรขึ้นเอง เพื่อให้ผู้กระทำความดีอยู่แล้ว มีกำลังใจทำความดีต่อไป ส่วนคนชั่วให้รีบกลับตัวเป็นคนดีโดยเร็ว อย่าได้หลงผิดอยู่อีก หวังว่าเมื่อหนังสือเล่มนี้พิมพ์ออกสู่สายตา คงสามารถดึงดูดความสนใจจากผู้คนทั่วไป และหวังยิ่งกว่านี้คือ สาธุชนทุกคนคงจะช่วยกันบริจาคทรัพย์ เพื่อสนับสนุนการพิมพ์หนังสือเรื่องนี้ เพื่อเป็นการโปรดผู้หลงผิดให้กว้างขวางยิ่งขึ้น และเพื่อยกระดับจิตใจผู้คนให้หันกลับสู่ความดีงามต่อไป คำนำ พระโพธิสัตว์กสิติคัน ประทับทรงเมื่อวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2527 นับแต่ยุคดึกดำบรรพ์เมื่อเริ่มมีมนุษย์อุบัติขึ้น จนถึงบัดนี้นับได้ 60,000 ปีเศษแล้ว แม้จะมีเทพพรหมชั้นต่างๆ ลงมาจุติยังโลกมนุษย์หลายครั้งหลายครา แต่ก็ยังไม่สามารถเหนี่ยวรั้งจิตใจผู้คน ให้หันสู่หนทางแห่งความดีงาม ทำให้เหล่าเทพพรหมต่างเอื่อมละอาอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้ ในสถานการณ์ที่หมดทางเลือกแล้ว จึงได้จัดสร้างขุมนรกขึ้น เพื่อลงโทษทัณฑ์แก่คนจำพวกทำบาปชั่วช้า เพื่อให้พวกเขาเข็ดหลาบ ในบรรดานรกนั้น นรกอเวจีเป็นสถานที่สำหรับจองจำผู้ก่อกรรมชั่วร้ายแรง โดยเฉพาะวิญญาณบาปพวกนี้ จะต้องผ่านการไต่สวนพิจารณา เพื่อกำหนดโทษจากยมบาลทั้งเก้าแดนก่อน เมื่อครบกำหนดจากการลงโทษทัณฑ์ของนรกทั้งเก้าแดนแล้ว จะต้องถูกส่งต่อไปจองจำยังนรกอเวจีตลอดกาล ไม่มีวันได้ผุดได้เกิดอีก นี่คือผลลงเอยแห่งความไม่ซื่อสัตย์ สุจริต อกตัญญู ไร้เมตตา ไร้ศีล ไร้ธรรม บัดนี้สำนักเสี่ยงเทียนได้รับพระราชโองการให้พระจี้กงนำคนทรงลงไปถึงนรกอเวจี เพื่อทัศนาสภาพอันแท้จริง และฟังความรู้สึกจากใจ อันแสนทุกขเวทนาของเหล่าวิญญาณบาป แล้วบันทึกทุกๆ ถ้อยคำลงในหนังสือ เพื่อเป็นการแสดงให้รู้อย่างแจ่งชัดว่า นรกอเวจีนั้นมีจริง เพื่อให้ทุกคนหันสู่ความดีงาม หนีห่างความชั่วร้าย หวังว่าเมื่อหนังสือเล่มนี้ลิขิตเสร็จแล้ว สัตบุรุษผู้เมตตาธรรมทั้งหลาย คงได้ช่วยกันพิมพ์แจก เพื่อให้หนังสือแพร่หลายอย่างกว้างขวาง ซึ่งบุญกุศลนี้จะส่งผลถึงบุตรหลานให้เจริญรุ่งเรืองไม่สิ้นสุด และยังสามารถส่งผลช่วยให้บรรพบุรุษพ้นจากอบายภูมิสู่สุคติภูมิได้อีกด้วย ขอให้ทุกคนจงอย่าพลาดโอกาสอันยิ่งใหญ่ แห่งการสร้างบุญสร้างกุศลครั้งนี้เทอญ อานิสงส์พิมพ์หนังสือท่องอเวจี 1. ผู้บริจาคทรัพย์สมทบทุนพิมพ์หนังสือท่องอเวจี ตนเองและบุตรหลานถ้ามีบาปกรรมไม่มากนัก อนุญาตให้อุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรแล้วไม่ต้องตกนรกรับโทษทัณฑ์ 2. ถ้าบรรพบุรุษตอนมีชีวิตเคยสร้างบาปกรรมไว้ หากบุตรหลานได้พิมพ์หนังสือแจกเป็นจำนวนมาก และอุทิศส่วนกุศลนี้แก่บรรพบุรุษ บรรพบุรุษก็จะพ้นจากอบายภูมิสู่สุคติภูมิ 3. ถ้าตนเองเคยสร้างบาปกรรมไว้ หากรู้สำนึกผิดแล้ว บริจาคทรัพย์สมทบทุนพิมพ์หนังสือนี้ อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร บุคคลนั้นเมื่อตายจากโลกนี้แล้ว จะได้รับการเสวยสุคติภูมิตามพลังกุศลมากน้อยแห่งตน 4. ถ้าครอบครัวตนถูกวิญญาณร้ายรังควานอยู่เสมอ เมื่อบริจาคทรัพย์สมทบทุนพิมพ์หนังสือนี้ และอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ด้วยอานุภาพแห่งกุศลนี้จะขับวิญญาณร้ายไป ทำให้ครอบครัวผู้นั้นได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข